ยากสุดในสามขา
มือใหม่ได้ไหมก็ได้แต่ไม่ใช่ไม้ใหม่อ่ะ
เราถึงผานางดำแล้วครับ
ถามบอกว่ายินดีต้อนรับอ๋อ เอาตอนนี้กาสลองหายมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปไหนมา
ถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่เขาตีนไก่กับ พี่ๆ Ari Trail Club มากับ หัวหน้าฝ่าย marketing ของเราพี่ออ
โอ้โห
โคตรจริงจัง
คำพูดแม่งดูโบราณมากเลย
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
ก็วันนี้ก็เราจะมา test route
อ่า
ที่จะจัดกิจกรรม
อืม
ของ Ari Trail Club วันที่ 25
ใช่
ก็กิจกรรมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าในวันนี้จะมีมา test route ก่อนว่า ระยะทางเท่าไหร่
อืม
แต่ละ route จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับพูดไม่ค่อยเก่งครับคนนี้พูดเก่ง แต่ไม่มีสาระ
โอ้โห
<laughs>
เรื่องจริง
ด่าเถอะ
เรื่องจริง
ตอนนี้เวลา 11:40 ครับปกติเวลานี้คือเขาวิ่งกันเสร็จละแต่เรากำลังมาวิ่ง
อ่า
โอ้หอมไก่
มาหุบเขาตีนไก่ก็เลยต้องมีไก่ขาย
ใช่ใช่ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่จุดน้ำตกกระอางแล้วก็เดี๋ยวจะไป ตีนแรก
อืม
จะเป็น เขาเรียกว่าผานางดำครับ
นางดำนี่คือซ้ายสุดก่อนไหมหรือว่ายังไง
ใช่สายสุดโอเคว่าก่อนเราจะขึ้นไปเดี๋ยว
เฮ้ย มีขนจมูกเหรอ
ให้มาร์ทนำ warm หน่อย <laughs> โอเคมา
มา
ตบมือ
อ่ะได้ก่อนไม่ต้องไอ้ตามโค้ชทั่วไปต้องตบมือสองทีแล้วก็เปลี่ยนท่าไง
ที่ให้มาร์ท
เพิ่มแล้วก็
warm คือมาร์ทเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกีฬาเพราะว่าเขา
คอ ใช่ถูกต้อง
จบวิทย์กีฬามา
ถูกต้องแต่หลังๆรู้สึกว่าต้อง warm คอเยอะกว่าเพราะพูดเยอะ
อ๋อ <laughs> เอาโอเคมามาร์ท
อ่ะเราทำตามเลยอ่ะ แม่งหนักกว่าแล้วเบรกสวนลุ่มอีกอ่ะ
<laughs>
อันนี้ซีเรียสไหมนะอันนี้เริ่มซีเรียสละอันนี้เริ่มซีเรียสละ
เอ้ยอันนี้ warm จริงจังนะจริงจังนะ
ตอนจริงจังยังอันเนี้ย
เฮ้ย
กี่ทีแล้ว
<laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ยืดเสร็จละ เฮ้ยทางไหนวะ หรือว่าทางนี้เนี่ย
นี่ทางขึ้น
อ๋อโอเคโอเค
นุ่มอ่ะ
นุ่ม นี่ก็เฟสโฟม X
มันนุ่มจะทน
More Trail เวอร์ชัน3เป็นไงครับอากาศตอนนี้
เหมือนอยู่กลางทะเลทรายครับ
เคยไปแล้วเหรอ
ไม่เคย
<laughs> สัญญาณ GPS มายัง ทางเนี้ยสั้นสุด แล้วง่ายสุด <laughs> ตอนนี้เรา เดินจากจุดที่ มาร์ทนำวอร์มมาประมาณ
โลนึงยัง
ไม่ถึง ประมาณ300เมตร เป็นไงบ้างครับพี่อ300เมตรที่พี่อวิ่งขึ้นมาจนถึงอยู่นี่
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะคล้ายๆกับเขาฉลากถนนดำ
อ๋อ
แต่ถนนดำมีบางช่วงชันกว่านี้เนาะ
อ๋อแต่ตรงนี้เป็นถนนเขียวใช่ป่ะ
ใช่เขาก็เลยเรียกถนนเขียวใช่บ้าเหรอ ซ้อมสั้นๆไง
อ๋อนี่ตอนนี้เราอยู่วัดศรีกะอางครับ
ซ้อมเก็บเนินก็แค่นั้นก็ได้ ซ้อมเก็บเนินก็แค่วิ่งเนิน
เนี่ยสำหรับผมก็
ถนนเขียว
3ทางทางนี้ก็ง่ายสุด อุปสรรคก็ ถ้าไม่ใช่เขียวๆแล้วลื่นก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้เราก็เลยวัดมาแล้วครับเนี่ยด้านขวามือของผมเนี่ยที่เขาเรียกว่าผานางดำเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเดินเราจะไปเรื่อยๆจนถึงข้างบนนะครับ
นี่เท่าไหร่นี่กี่เมตรละได้จุดถ่ายรูปจุดแรกละใช่ไหม
ครับ นี่ก็อยู่ตรงจุดชมวิวผานางดำ
แล้วจากนี่ไปจุดนู้นนะเป็นโล เกือบโลป่ะ
น่าจะประมาณโลนึง
ก็จะถึงบนนั้นพอดี
ครับ
ก็ขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ยไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ
เอาเรื่อง กาด้วยสายตาเอาเรื่องวะเอาเรื่องอยู่แล้วอ่ะ แต่รูทเนี้ยน่าซ้อมกว่าเขาฉลากเนาะ
อ๋อ
แต่อีกอย่างนี้มันยังไม่ค่อยเทคนิคเท่าเขาฉลากบางจุดไงใช่ไหม
ครับ
มือใหม่ได้ไหมก็ได้แต่ไม่ใช่ไม้ใหม่อ่ะ
อันนี้คือผมตั้งกล้องแบบตรงๆเลยนะครับที่มันเอียงนี่คือความชันของถนนนะ
เกาะมือ
โอ้ย
นั่นนี่ดูมึงตลอดทางเลย
นี่เป็นความชันของถนนนะครับนี่คือผมตั้งกล้องในระดับที่แบบตรงเลย เราถึงผานางดำแล้วครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้หมาบอกว่ายินดีต้อนรับ
อ๋อ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ผานางดำเป็นขาแรกของเขาตีนไก่ นี่ก็เป็นวิวข้างหลังครับ ก็จะเห็น วัดข้างล่าง
จะเห็นพี่เขาถ่ายรูป
นี่ ข้างล่างมันจะมีน้ำตกที่เราจอดรถอะครับเนี่ยตรงนี้เห็นเลย
นั้นเหรอที่เราขึ้นมา
ใช่
ใช่เหรอวะ
ใช่
นั่นไงน้ำตก
เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวผมพาไปเจอสูงๆ
มันจะมีน้ำตกเดียวเหรอ ไม่น่ามีน้ำตกเดียวหรอก
อ๋อเอาอีกเหรอมีอีกเหรอ
อันนี้คือง่ายสุดแล้ว1 ใน 3รูทเนี่ยก็ปีหน้านะครับที่ติดตามเราได้ที่มูเซอร์100ครับ
ใช่พูดแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
งานมันมูเซอร์100แต่ผมจะ วิ่ง 20
digital footprint
ดิจิมอนฟุตฟิต
จะอยู่ใน โซเชียลตลอด
เดี๋ยวไปทางที่มันโหดๆดีกว่า
นี่ยังไม่โหดอีกเหรอ
โอ้ย มีน้ำอะไรบ้างครับ เอาน้ำเปล่าเย็นๆขวดหนึ่งครับ
เนี่ยครับตู้เย็นทางนี้เลย
มาตู้เย็นเลยลูกมาเลือกเอาเลยน้ำเกลือแร่มีนะครับมีอะไรบ้างครับค่ะ
อันนี้ไม้อะไรป่ะ
อันนี้น้ำเกลือแร่ญี่ปุ่น
ฮะ
ขวดละ30 2นะคะ60
อันนู้น
80 90 90 115 บาท
กี่ไม้แล้วป่ะ สแกนจ่าย
ลงจากตีนไก่ขาแรกลงมาแล้วก็ ซื้อน้ำซื้อเป๊ปซี่มากินก่อน อากาศโคตรร้อนเลยตอนนี้ เป็นไงขึ้นหนึ่งขาเป็นไงบ้าง
เหนื่อยที่สุดในชีวิตแล้วครับ
โอ้ <laughs> ใจเย็น <laughs> อันนั้นมันง่ายสุดแล้วเดี๋ยวเราจะไป พี่คิดว่าน่าจะยากสุด
แค่นี้ก็จอกครับผมเดินรอดอ
สบายกว่านี้
ใช่
เดี๋ยวเราพักกินน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเขาหัวมัวกัน หลังจากที่พักกินน้ำกัน เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้3 โล ครึ่ง ชั่วโมง17 นาทีเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาด้วยกัน4 คน เราทั้ง4 คนก็จะไปด้วยกัน ทั้งหมด3 ขาไม่มีใครคนไหนทิ้งคนในทีมไว้ให้ไปอีกขาหนึ่ง2 คนแน่นอน ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ใช่
ซึ่งทางที่เราไปเนี่ยคือน้ำตก
สลัดได 2.5 กิโลเมื่อกี้
โอ้อีก 2.5 กิโล นี่นะที่ผมว่ายาวที่สุดก็ ในความรู้สึกก็ยาวจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ก็ได้นะครับสบายสบาย น้ำตกอีกไกลไหมครับ อีกโลกว่าๆใช่ไหมครับขอบคุณครับ
โกหกเขาอีกแล้ว
เมื่อกี้เดินผ่านพี่2 คนบอกว่าอีกโลกว่าๆ ตอนนี้4 กิโลครึ่ง
เนี่ย
ไหนลองดูสิ
เนี่ยผลไม้เนี่ย
ใช่ไม่มีแล้วมั้งอันนี้เขาน่าจะไม่ขายกันละ จุดเมื่อกี้คือเมื่อก่อนนะครับมันจะเป็น ที่ บริการ ของ ให้กับนักวิ่งที่มาวิ่งเทรลแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วน่าจะช่วงนี้นักวิ่งเทรลน่าจะไม่มีหรือว่าน่าจะเป็นวันธรรมดาที่เขาไม่มากันก็เลยไม่มีของ นี่ นี่ก็เรามาสำรวจรูทสำหรับ เทรลมือใหม่จริงๆครับ รูทก็จะประมาณนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ขาที่สอง หลังจากที่ไปถึงน้ำตกก็ ตอนนี้ก็ขากลับแล้วครับ พี่ออน่าจะขาพลิกไปแล้ว2รอบ
สองขาขาที่สองก็คือสองรอบเหมือนกัน
เป็นไงบ้างครับรูท วิ่งของเขาตีนไก่นี่ เหมาะสำหรับมือใหม่ไหมครับเท่าที่พี่ออได้ลองมา2ขาแล้ว
ไม่เหมาะจริงนะ คือหินลอยก็เยอะใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็มีหินแบบหินแดงๆชื้นๆลื่นๆตะไคร่เยอะอีก มีข้ามลำธารข้ามเอาจริงๆตรงข้ามลำธารเนี่ยถ้าคนกลัวๆร่วงได้เลยนะ แต่ถ้าผ่านสนามเทรลสัก เลสสองเลสอะได้อยู่กำลังสวยๆเลย
ก็ไม่เหมาะไม่แนะนำสำหรับมือใหม่
ถ้าครั้งแรกอะไม่แนะนำ ใช่แต่ถ้าแบบเคยซ้อมเขาฉลากมาแล้วไปวิ่งงานนู้นงานนี้มาแล้วสักงานหนึ่งสองงานอย่างเงี้ยอันเนี้ยดีเลย
ครับ
ผมว่าบรรยากาศมันธรรมชาติกว่าเขาฉลากไง
ครับ
มาลงมาแรงที่เราไม่เคยเห็นที่นี่หมดเลย
ครับก็เดี๋ยวไปอีกขาหนึ่งครับผมคิดว่าน่าจะยากสุดละอันนั้น แต่เราน่าจะไปกัน2คนเพราะว่า
ไม่น่าไหวแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้ว
พี่กอกับมาร์ทน่าจะ ไม่ไหวละ กลัวเลย มาเยอะจังอะแถวนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูสู่เขาหัวหมวก เป็นขาสุดท้าย ที่พวกเราจะ มาสำรวจกัน แถวนี้ก็จะมีลานกลางเต็นท์ มันจะเป็นบ้านและสวนของครูอีทนาฬิกาผมเตือนว่า9 กิโล ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง 46 นาที
เที่ยงกินข้าวแยกย้าย
เจออีกละเจออีกตัวละ
ไปเหรอ
รู้สึกว่าขาที่3นี่หมาจะเยอะหน่อยเนาะ
ไหน
นี่ก็เป็นผู้นำทาง ของเรานะครับ ชื่อว่ากาสลอง โอ้ ท้อเลย ไปทางนี้ดีกว่า
เดินเข้าไปแล้ว
เก่งมากกาสลอง ไปนำต่อ ก็คือ รูทเขาหัวหมวกเนี่ย น่าจะยากสุด แล้วก็ต้องระมัดระวังที่สุดแล้วครับ มีทั้งโคลน แล้วก็ มีหินนะบางหินบางก้อนมันก็ไม่ได้แบบ แน่นอ่ะมันก็เป็นหินลอยอยู่10 กิโลแล้วครับ การสลองของเรา พี่อให้คะแนนระดับความยากที่เท่าไหร่ครับสำหรับรูทนี้
อุ้ยถ้าต้องใช้เชือกก็ยากแล้ว ยากสุดใน3ขา
คือเขาหัวหมวกเนาะ
ตอนแรกว่า2อันตรายนะ เจอนี้ไป ตอนนี้ถ้าแบบแพลดทีนี่ สุดลูกหูลูกตายนะ
ถึงแล้ว ตอนนี้ ถึงแล้วครับเขาหัวหมวก โคตรร้อนเลย นี่เป็น จุดชมวิวเขาหัวหมวกครับจาก ที่เราได้เดินทาง มาตีนที่3ประมาณ2กิโล ตรงนู้นก็จะเป็น ผานางดำครับที่ไปเขาแรกตรงนี้ที่เป็นหน้าผา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัด
เฮ้ย
ต้องขอบคุณ กาสลอง ของเรา สวัสดีกล้องหน่อยครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับ หวัดดี สรุปนำถูกปะเนี่ยหมายถึงผมเนี่ย <laughs> กาสลอง เอาตอนนี้กาสลองหาย เอาละ
ไม่เมื่อกี้มันตามมาไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้ย
เมื่อกี้หลง
นี่นะเขา หมวกน้อยต้นไม้ใหญ่พานารามาอะไรเงี้ย
ถูกเปล่านะ กาสลอง ไหนวะ ทางนี้ก็โลกอยู่นะ
กลัวจะเป็น
ตอนนี้ผู้นำทางของเราหายไปแล้ว
เดี๋ยวนะมันเหมือนมันก็เป็นจบที่เดิมป่ะเจมส์
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปไหนมา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เรามีตัวตนจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
หรือว่า
ไปไหนมา เอาจมูกมาจิ้มก้นหนึ่ง
โอ้ ทางนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ
ยังร้อยกว่านั้นเนาะ
ไอ้ตรงนี้มันดีมันไม่มีหินแบบเยอะแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ชันเท่า
แต่อันนี้แม่งคือ ใช่ไหมที่พอแล้ว
โอ้ต้นไม้ยากจริงโคตรโคตรใหญ่เลย ตอนนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับ การ test route เนาะ พี่อเห็นว่าไงครับสำหรับ ที่เราจะจัดจะทั้ง3ขาเลยวะ
ต้องสามขาแหละแต่ต้องขึ้นตัวโตๆว่า ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่อะไรเงี้ยไม่แนะนำสำหรับคนไม่เคยวิ่งเทรลเลย
อ๋อ ที่ผมบอกว่าสำหรับมือใหม่นี่ก็คือ
เชื่อไม่ได้
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อน